เจ้าไว้เจ้าไว้อะไรจับเอาไว้คนันตปบครับอันี่นะับนตาป่าชัยเสร็จแล้วก็ปล่อยเสร็จแล้วก็ปล่อยเสร็จแล้วก็ปล่อยอะไรเสร็จแล้วก็ปล่อยเสะจะถือไว้ทำไมล่ะอลก็ชาเชโม เอากระสอเซมอเอากระสานเสกมาเอากระสาเขาสารเขาสารเอาเขาสารที่เสกเขาชาแไม่ใช่เอากระสานเซมอเอากระสานเซมอใครจะฟังรู้เรื่องเนี่ยโอ้จะดูทําไมอะไรของมึงเนี่ยอ่าเอาไปโอ้มานันตาปาชาย่ มต้องช้าช้านะเวลาเราพูดกับผมช้าช้าแล้วก็ชัดชัดรอเรือต้องเป็นรอเรือรอริงต้องเป็นรอริ่งไม่รอริงกระดกลิ้นอะเรือหน้าอยู่ในริงไงไม่แต่ิงงั้นอยู่ในเรือไม่ต้องเสือบ้านกูเขาเล่นอย่างนี้เป็นผิดที่ยังมาเถียงกูอีกอะไรของมึงเนี่ยเอาน้ำมนต์มาสิน้ำมนต์กันน้ำมนต์เนี่ยสับู้สับูเฮ่บะเฮ่บ้าสับูเฮ่บีฮักบ้านอกูเจ็บบ้าเฮ่บ้า องงงี้ควายมีงงได้ไงมึงมันอยู่คนเดียวคร็มีนะเว้ยแซมวันละมาจุกครูมาโฆษณาเงนเล่นมอเ้ยเฮ้ยเมืยเยเม้ยเฮ้ยยอาจารย์ไม่เช้พ่อคยูนี่โอ้ยหน่อยต้องต้ย้ยเ้อย